ใครที่ชอบกินแหนมเนืองชอบกินผักนะคะ ต้องเซฟคลิปนี้ไว้เลยค่ะร้านครัวเมืองเว้ลาวญวนนี้เรามากินที่สาขาโรบินสันศรีสมานนะคะไฮไลท์เลยนะคะที่นี่นะคะเขาให้ผักเติมฟรีแล้วก็น้ำจิ้มเติมฟรีเขาจะเสิร์ฟแหนมเนืองนะคะ
อยู่กับ วันค่ะ คะ แล้ว
มาให้แบบนี้เลยค่ะเติมฟรีได้หมดนะคะ
ค่ะ
ยกเว้นตัวแหนมเนืองเนี่ยแหละใครที่เป็นสายผักนะคะ
ใครค่ะ
ต้องชอบค่ะ เพราะว่าผักที่เขาให้นะคะ ก็เป็นผักแบบออร์แกนิกด้วยค่ะ
เวลา
ที่อยากจะกินแหนมเนืองนะคะ ก็นึกถึงร้านนี้เนี่ยแหละพนักงานที่ร้านนะคะ
ค่ะ
ก็ดูแลใส่ใจดีมากเลยค่ะ พอผักหมดนะคะ ไม่ต้องเรียกเลยค่ะ ผักมาเสิร์ฟทันทีเลยมีเมนูอาหารเวียดนามให้ทานอีกเพียบเลยค่ะ
ยัง
วันนี้เราก็สั่งเป็นก๋วยจั๊บมานะคะชามใหญ่มากเลยนะคะ
ก๋วยจั๊บ
กินกับแม่สองคนกำลังดีเลยค่ะซุปที่นี่นะคะ
น้ำ
อร่อยเส้นก็อร่อยแทบจะไม่ต้องปรุงเลยค่ะ เส้นก๋วยจั๊บนะคะ ต้มออกมากำลังดีเลยค่ะ เหนียวนึบกับน้ำซุปน้ำร้อนของเขานะคะโล่งคอดีมากเลยค่ะ
สด
คุณแม่ยังเอ่ยปากชมเลยนะคะ ว่าอร่อยค่ะ ใครที่ชอบกินอาหารเวียดนามนะคะ ก็ขอแนะนำร้านนี้นี่แหละค่ะ ครัวเมืองเว้ลาวญวนหลายสาขาเลยนะคะ
มีหลัก
สามารถ search ดูได้นะคะอร่อยบอกต่อวันนี้นะคะสำหรับสายผักรักสุขภาพผักก็เติมฟรีน้ำจิ้มก็เติมฟรีแหนมเนืองก็อร่อยครัวเมืองเว้ลาวญวนค่ะ
อร่อย ค่ะ ตัว ครัว